สวัสดีครับผม กลับมาพบกับรายการคุยก่อนเตะ by อาหลงอีกแล้วนะครับ แนวทางฟุตบอลดีๆ มีให้ฟรีทุกวันเนาะวันละตัวนะครับ วันนี้มองไปที่คู่สตุตการ์ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไม้ศูนย์ห้า นะครับ วันนี้เล่นในบ้านของสตุตการ์ดเนาะสถิติอ่าฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ย มาดูกันนะครับสตุตการ์ดน่ะห้านัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับ ชนะ ศูนย์เสมอสองแพ้สามนะครับ ส่วนไม้ศูนย์ห้า ห้านัดหลังสุด ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเนาะก็ฟอร์มโดยรวมเนี่ย <coughs> ไม้ศูนย์ห้าดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ Head to Head สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ย การเจอกันจะเป็นการผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอยู่แล้วนะครับ ทีมกลางตารางเจอกันเนาะก็ส่วนมากเนี่ยห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นไม้ชนะไปสามนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เลยด้วยครับ ชนะไปสี่เลยนะครับ ก็ชนะไปสามนะครับ แพ้ไปสองขออภัยนะครับ สำหรับนัดนี้เนี่ยเล่นที่บ้านสตุตการ์ดเนี่ยผมมองว่า น่าจะใส่กันยับเหมือนเดิมนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยสตุตการ์ด อยู่อันดับที่สิบหกนะครับ มีแค่สิบคะแนนจากการลงสนามสิบสองนัด ส่วนไม้ศูนย์ห้ามีสิบแปดคะแนนอยู่อันดับที่แปดนะครับ จากการลงสนามสิบสองนัด เช่นเดียวกันเนาะ คู่นี้เนี่ยเจอกันยิงกันเยอะเละเทะตลอดเลยนะครับ และราคาต่อรองเนี่ย เปิดมาที่ราคาเสมอ นะครับ คู่นี้ผมมองว่าไม้ศูนย์ห้ายังไงก็ไม่แพ้นะครับ วันนี้ ทัศนคติอาหลงเลือกไปที่ ไม้ศูนย์ห้านะครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดแนวทางฟุตบอลแจกฟรีวันละตัวไปที่ไม้ศูนย์ห้าได้เลยนะครับ เน้นๆจัดหนักๆไปเลย ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาหลงนะครับ แอท เอ แอล จี หกหนึ่งเก้า มาได้เลยเนาะหรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ